ครับก็จะเป็นงานพิธีบวงสรวง หลวงปู่หมุนนะครับแล้วก็แถลงข่าวในเรื่องของการจัดสร้าง วัตถุมงคลนะครับในโอกาสเฉลิมฉลอง จังหวัดศรีสะเกษครบ สองร้อยสามสิบแปด ปีนะครับก็เมื่อเช้าก็ได้มีการแถลงข่าวโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วก็ท่านวัฒนธรรมจังหวัดแล้วก็ผมนะครับได้ นำเรียนทางสื่อมวลชนนะครับในเรื่องของการเตรียมงานเฉลิมฉลอง สองร้อยสามสิบแปด ปีจังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็ ทางในส่วนของคณะกรรมการก็ได้มีดำรินะครับในเรื่องของการสร้าง เหรียญที่ระลึกนะครับเป็นเหรียญวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนนะครับก็ได้ จัดเตรียมนะครับในการสร้างนะครับเพื่อจะเป็น สิ่งที่เป็นมงคลให้กับพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับเพื่อที่จะจำหน่ายจ่ายแจกแล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นทุน ในการจัดงานแล้วก็จะเป็นทุนในเรื่องของการก่อสร้างสวนนะครับอนุสรณ์เจ้าเมืองศรีสะเกษ แล้วก็ในเรื่องของการจัดสร้างบ้าน ให้กับผู้ยากไร้ในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับกิจกรรมเราจัดงานทั้งสิ้นห้าวัน นะครับห้าวันห้าคืนนะครับโดยในวันที่สิบแปดจะเป็นพิธีใน สำคัญก็คือในเรื่องของการบวงสรวงเป็นงานใหญ่ในรอบปีเลยนะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่เราจัดในกิจกรรมเฉลิมฉลอง สองร้อยสามสิบแปด ปีจังหวัดศรีสะเกษนะครับเพราะว่ายังไม่เคยจัดมาเลยนะครับเราก็ได้ริเริ่มท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ริเริ่มในเรื่องของการจัดงานนี้ขึ้นมา คือตอนนี้ในส่วนต่างๆก็เดินไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะเตรียมการนะครับในเรื่องของการเตรียมการแต่ว่าในส่วนของการลงมือจริงๆเนี่ยก็ก็คงต้องรอประสานการรวมในกลุ่มต่างๆนะครับภารกิจต่างๆที่ได้ มอบหมายภารกิจไปนะครับที่จะต้องมาประมวลรวมกันอีกครั้งหนึ่งในส่วนของกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่เรานำของดีของจังหวัดศรีสะเกษทั้งหมดนะครับที่มีอยู่นะครับมาร่วมแล้วก็ทั้งในภาคของการแสดงทั้งในภาคของ การจำหน่ายทั้งในภาคของ ผลิตภัณฑ์ต่างๆของจังหวัดศรีสะเกษนะครับนำมาเพื่อเพื่อประชาสัมพันธ์แล้วก็เป็นห่วงที่รัฐบาลประกาศให้เป็นวันหยุดยาวด้วยนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับในส่วนของ ท่านใดที่ยังไม่มีภารกิจไปที่ใดนะครับก็ขอให้มาเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษครับ